สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวแอมป์รถยนต์ยี่ห้อ Powerblue รุ่น PB-A5200 ขนาดกี่วัตต์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวอักษรที่เขียนติดไว้มันเลือนลางหายไป ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูอีกทีนึง มาดูช่องเสียบด้านบนกันก่อนครับ ซึ่งเขียนกำกับไว้ว่าเป็น Low in กับ Low out แสดงว่าแอมป์ตัวนี้ใจจริงผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องการให้มันเป็นตัวขับซับเบสอย่างแน่นอนครับ ส่วนข้างๆก็จะมีช่อง High In ไว้สำหรับรับสัญญาณเสียงวิทยุเดิมโรงงานที่มีเฉพาะสายลำโพงที่เป็นสัญญาณเสียงระดับสูง ให้สามารถต่อตรงเข้า Power Amp ได้เลยทันที ถัดไปก็จะเป็น Gain Master เร่งเสียง และก็มีปุ่มไว้สำหรับปรับ Super Bass ว่า boost เบสได้มากเท่าไหร่ ก็มีตั้งแต่ 0 เดซิเบล 5 เดซิเบล แล้วก็ 10 เดซิเบล ถัดไปก็จะมีปุ่ม X over ปุ่มตรงนี้สามารถกำหนดให้แอมป์ทำงานช่วงความถี่ของเสียงย่านไหนได้บ้าง ถ้าเป็น Full ก็ขยายเสียงเต็มคลื่น เหมาะสำหรับลำโพงที่ตอบสนองได้ทุกความถี่ ครอบคลุมทุกย่านเสียง ถ้าเป็น LPF ก็ตัดเอาเฉพาะย่านความถี่ต่ำๆ ถ้าเป็น HPF ก็ตัดเอาเฉพาะย่านความถี่สูงๆ Mid Range ให้กับลำโพง Tweeter นั่นเองครับ ส่วนปุ่มปรับ LPF ตัวนี้ไว้สำหรับปรับละเอียดของ Low Pass Filter อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถเลือกจุดตัดความถี่ของย่านเสียงต่ำในช่วงความถี่ 50 เฮิรตซ์จนไปถึง 250 เฮิรตซ์ ซึ่งก็เหมาะสำหรับขับซับวูฟเฟอร์นั่นเองครับ ส่วน HPF ก็เอาไว้ปรับละเอียดของ High Pass Filter ช่วงความถี่ 120 เฮิรตซ์จนไปถึง 8 กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียว ส่วนที่เขียนว่าโหมดตรงนี้ถ้าขึ้นไฟสีเขียวก็คือทำงานปกติ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็แสดงว่าเครื่องกำลังมีปัญหาอยู่ มันก็ตัดการทำงานของแอมป์อัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆก็ควรจะเอาไปให้ช่างเช็คตรวจสอบอีกทีหนึ่งสำหรับด้านหน้า Input ก็จะมีประมาณนี้ครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ แอมป์ตัวนี้ Output จะออกมาเป็น 2 Channel นะครับ และสามารถต่อแบบบิดได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆมีซับเบส1ลูกก็สามารถนำสายลำโพงลบมาต่อลบตรงนี้ได้เลยนะครับ และนำสายลำโพงบวกมาต่อที่บวกตรงนี้ได้เลยเหมือนกันครับ การต่อในลักษณะนี้จะทำให้เพื่อนๆได้กำลังวัตต์ 2 เท่านะครับ ซับเบสเสียงก็จะมีพลังที่หนักหน่วงขึ้นมาเยอะเลยครับ ถัดไปก็จะเป็นฟิวส์กันช็อตนะครับ ซึ่งให้มา 2 ตัว และก็มีขั้ว B บวก ขั้วรีโมท และก็ขั้วกาวปกติเหมือนแอมป์ทั่วไป ทีนี้มาดูข้างในกันบ้างนะครับ วงจรด้านในนะครับ ก็ดูจัดเรียงสวยงามนะครับ สังเกตว่าจะมีทรานซิสเตอร์ขับอยู่ channel ละ 2 คู่ ซึ่งถือว่าให้กำลังขับที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ผมเดาว่าน่าจะมีกำลังขับรวมน่าจะประมาณ 400 ไม่เกิน 500 วัตต์ ถ้าจะขับซับ 10 นิ้ว 1 ลูกก็คือเลือกไม่เกิน 500 วัตต์นะครับ น่าจะพอไหวอยู่ ก็ถือว่าน่าเล่นครับสำหรับแอมป์ตัวนี้เสียงดี ราคามือ 2 ก็อยู่ที่หลักร้อยปลายๆสำหรับคลิปนี้ผมก็จะรีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
เพจผมวิบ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 เฮ้ยเฮ้ยเพจผมวิบแล้ววับแล้ววิบแล้ววับผู้หญิงเดี๋ยวจะเข้ามาซะ เยอะจนผมปวดขมับ